เครื่องมือตัวเดียวจบทุกงาน ตัดขัดเซาะร่องอเนกประสงค์ unbox เครื่องตัดขัดเซาะร่องอเนกประสงค์ OCMT 791 นะครับ มาดูกันว่าในกล่องตัวครบชุดและเครื่องเปล่าจะได้อะไรบ้าง OCMT 791 M1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นครบชุดพร้อมแบตเตอรี่พร้อมแท่นชาร์จ ก็ได้ตัวเครื่อง 1 ตัว จะได้แบตเตอรี่ 4 แอมป์ 1 ก้อน แท่นชาร์จ fast charge 1 อัน ทีนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะเป็นใบตัด 1 ใบ อันนี้ผมลองแล้วตัดได้แค่ไม้ ใบขัดกระดาษทรายก็จะมีให้ 2 เบอร์ มีเบอร์ 60 กับเบอร์ 80 อย่างละใบ อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกก็ไว้ติดกระดาษทราย แล้วก็จะมีอันนี้นะครับเป็นใบมีดเอาไว้ขูดสติกเกอร์ลอกสีไอ้พวกนี้ใช้ได้นะครับ อุปกรณ์นะครับต่อท่อดูดฝุ่นเขามีมาให้ ขาดไม่ได้นะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกัน 6 เดือนเต็ม มีปัญหาใน 7 วันแรกเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีสำหรับตัวครบชุดนะครับราคาอยู่ที่ 2,590 บาทสำหรับใครที่มีแบตเตอรี่แท่นชาร์จอยู่แล้วนะครับซื้อตัวนี้ได้เลย OCMT 791N จะเป็นเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมแบตเตอรี่ไม่รวมแท่นชาร์จ ราคาอยู่ที่ 1,890 บาท ก็จะได้ตัวเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ใบตัดเนี่ยเหมือนกับตัวครบชุดทุกอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างได้เลย หรือว่าจะมาซื้อที่ร้าน Toolspartner ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ